การใช้สัตว์เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เป็นสิ่งที่หลายชาติพึงกระทำกันมานานหลายทศวรรษ ล่าสุดทางการสิงคโปร์และออสเตรเลียกระชับความสัมพันธ์กัน โดยที่ออสเตรเลียส่งโคอาล่าสี่ตัวไปไว้ที่สวนสัตว์สิงคโปร์เพื่อเฉลิมฉลองวันก่อตั้งสิงคโปร์และสถาปนาความสัมพันธ์ระหว่างสองชาติครบรอบ ห้าสิบ ปี การใช้สัตว์ในทางการทูตระหว่างประเทศนั้นมีประวัติศาสตร์อันยาวนานช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ประเทศจีนส่งแพนด้าจำนวน ยี่สิบสี่ ตัวไปยังประเทศที่ตนเองอยากพัฒนาความสัมพันธ์ด้วย ต่อมาในภายหลังจีนหยุดส่งแพนด้ากับชาติอื่น แต่ปฏิบัติในลักษณะให้ยืมแทน ในขณะที่ประเทศออสเตรเลียใช้สัตว์ท้องถิ่นอย่างตุ่นปากเป็ดเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเช่นกัน และใช้อย่างเป็นทางการมากขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ทูตตุ่นปากเป็ดของออสเตรเลียตัวแรกถูกส่งทางเรือจากเมืองเมลเบิร์นไปยังอังกฤษในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ท่ามกลางสงครามที่ยังคุกรุ่น ในสมัยนั้นวินสตันเชอร์ชิล นายกรัฐมนตรีอังกฤษได้เอ่ยปากกับ เอช วี อี แวต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของออสเตรเลียว่าอยากได้ตุ่นปากเป็ดไว้ในครอบครอง ซึ่งตุ่นปากเป็ดตัวแรกที่ไปอังกฤษถูกตั้งชื่อว่าวินสตันเพื่อเป็นเกียรติแก่วินสตันเชอร์ชิล อย่างไรก็ตามมีเรื่องน่าเศร้าเกิดขึ้นตามมา เมื่อเจ้าวินสตันได้ตายระหว่างทาง ไม่กี่วันก่อนที่จะขึ้นฝั่งที่เมืองลิเวอร์พูล อีก สองสาม ปีถัดมาตุ่นปากเป็ดอีก สาม ตัว ถูกส่งไปยังสหรัฐอเมริกาถึงนิวยอร์ก เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด จุดประสงค์เพื่อเป็นของขวัญจากรัฐบาลออสเตรเลีย ให้แก่ชาวอเมริกันเพื่อเป็นที่ระลึกในช่วงเวลาสงคราม ที่สหรัฐเคยช่วยเหลือออสเตรเลีย บ้านใหม่ของตุ่นปากเป็ดทั้งสามตัวอยู่ที่สวนสัตว์บรอนซ์ ซึ่งในสมัยนั้นมีผู้มาเยี่ยมชมถึง สี่พัน คนต่อวัน และในช่วงนี้เองที่สื่อยักษ์ใหญ่ของสหรัฐอย่าง The New York Times ประโคมลงข่าวหน้าหนึ่งและหน้าในถึงเรื่องดีๆเกี่ยวกับออสเตรเลีย อย่างไรก็ตามปัจจุบันความยากในการเพาะเลี้ยงตุ่นปากเป็ด และการอยากที่จะดึงนักท่องเที่ยวไปออสเตรเลียเพื่อเยี่ยมชมสัตว์นี้ทำให้ทางการออสเตรเลียเริ่มส่งโคอาล่าในฐานะเป็นทูตสันถวไมตรีให้แก่ประเทศอื่นๆ เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วที่งานการประชุมสุดยอด จี ทเวนตี้ ในเมืองบริสเบน บรรดาผู้นำต่างพากันอุ้มโคอาล่าเพื่อถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึก เป็นภาพที่สำนักข่าวยักษ์ใหญ่กล่าวว่าเป็นภาพที่น่าจดจำที่สุดของการประชุมในครั้งนั้น ล่าสุดทางการออสเตรเลียส่งโคอาล่าไปสิงคโปร์ทำให้กระแสคลั่งไคล้โคอาล่าในสิงคโปร์เริ่มมาแรง จนสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถของสัตว์แห่งสัญลักษณ์ที่มีเสน่ห์ดึงดูดจนสามารถสื่อสารกับผู้คน ถึงมิตรไมตรีของประเทศผู้ให้ได้โดยไม่มีอุปสรรคทางด้านภาษาและวัฒนธรรม ทีมข่าว อาเซียน Spring News รายงาน
น่า